สวัสดีทุกคนนะวันนี้เราก็มาอยู่กับเกม อาร์ โอ วี กับ skin ใหม่ของทาเอ้ยไม่ใช่กับ skin ชุดว่ายน้ำของทาร่าที่เพิ่งได้มาในวันที่สาม ทุกคนก็น่าจะ เราต่อไปตอนไอ้นี่เลยเนาะ ดูเพื่อนมันเลือกกัน แล้วไม่มี carry เหรอคะ โอ้ my god ส่วนตัวทาร่าเราเพิ่งซื้อมานะทุกคน ทุกคนแปลกใจไหมว่าทำไมโล่เราถึงเป็นแบบนี้ ที่เป็นแบบเนี้ยก็เพราะว่า อันนี้ ไอ ดี พี่เราเอง เราไปเอาไอ อันนี้อย่าบอกใครนะ เราไปไอเนี่ย เฟซบุ๊ก อะแล้วก็ไปขโมย พี่เราแล้วก็เอามาสมัคร
ยินดีต้อนรับสู่อา
โอ้ my god ซึ่งฉันจะไป เอนี่แบบสีฟ้า อันชื่อที่ซู ทุสชีเหรอ ทุชชีหรือแม่ชีทุชชี มันนี่มันนี่มอนี่เบล ชีน่าสไตล์นี่เราไว้มีนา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  Morning spring the sky we when the spring we oh she she เกือบแล้วเชียวเมื่อกี้ มา เรามาเอานกดีกว่านะเพื่อน เพื่อนไหนไม่เอานกเหรอ โอ้โห
ผู้เชี่ยวชาญด้านการหลอมอาวุธ
ค่ะค่ะค่ะ ไม่มีเสียงพากย์เนาะ ถ้าไม่มีเสียงพากย์ skin เนี่ยถือว่าดีแล้วนะ ถ้ามีเนี่ยคือแบบเกมนี้เนี่ยติดเหลืองแน่นอนนะคะ อันนี้ก็ไม่ได้คิดอะไรมากนะคะ เห็นว่าตัวละครมันถูกดีแล้ว ฉันเห็นมันก็เป็นหนึ่งในไอ้กล่องสุ่มสุ่ม กล่องเลือก skin limited ตอนวันที่สามไง ฉันเห็นมันมีอยู่พอดีแล้ว ราคาตัวละครก็ไม่ถูก เอ้ย ไม่แพงเท่าไหร่ นะฮะ ก็เลยซื้อมา แล้วก็เลือกมาด้วย แล้วก็เอามารีวิวให้ทุกท่านดูเลยแหละค่ะ หวังว่าคงเข้าใจกันเนาะ สตาร์ยืนนิ่งทำไมอ่ะเพื่อน อย่าแจกนะเพื่อน เพื่อนแจกให้ เอ ไอ ทำไม เรารู้สึกว่า skill เนี้ย skill สองทาร่าเนี่ย แรงโคตร มันจะไม่แรงได้ ลาดแบบชัดเชาะ ชัดเชาะ ลาดแบบฮัลโหลจ้อจ้อ ฮัลโหล เมื่อมีค้อนก็จะมีหนทาง แต่ถ้ามีชุดว่ายน้ำจะมีหน จะมีหนสู่ทะเล ท้อง ถ้ามีค้อนก็จะมีหนทาง ถ้ามีเอลโซก็จะมีปืน sniper เอาไว้เล็ง นี่ เอามา มาดิคะ
Ultimate. Double kill.
มาเรามาสู้ มาสู้กันละถ้าอยู่ตรงนั้นไปเลยนะเดี๋ยวเราไปฮัล มา ฮัลโหลยู ร้านมิด โอ้ my god อ่ะฟื้นฟูพลังชีวิตด้วย โอ๊ย ตีกูทำไม ไม่ช่วยหรอก คืออานานาตายาคนเดียวก็เอาอยู่นะคะ เดี๋ยวแครี่นางก็ตายไปเองนั่นไงฉันว่าแล้ว ฉัน ฉันจะเอาอินนี่รัดกูทำไม ฮัลโหล universe
ไม่ต่อ
โอ้โหรัดไม่ได้ว่ะ ตกทอง ฮัลโหล universe ไม่ได้ งั้นต้องฮัลโหลวีเวอร์ มาค่ะ เวอร์สามอันเวอร์ เวอร์ มาหมดแล้วใช่ไหมฮัลโหล universe ฮัลโหล universe ฮัลโหล universe โอ้โอ้ อ้าช่วยกูด้วย
An ally has been defeated.
โอ้ย อะไรวะ
น่ะเลสองห่ออันเมื่อคืนเนี่ยทำไมไม่เอาไปกินให้
อะไรวะ อะไรวะ ทำไมขยับไม่ได้ เอาขยับได้ละ โอ้โอ้ โอ้ยปิงอ่ะค่ะ เห็นไหมฉันชอบความที่ทาร่าใส่รองเท้าแตะ มันดูแบบพื้นบ้านชาวเมืองชาวบ้าน เอ๊ะ ถึงแม้จะปิงก็ต้องเล่นเพื่อคนดู นี่ฮัลโหลยูนิ ยูนิโอ้โอ้อะไรวะ อ่า มึงทำโอ้โอ้ โอ้ยอีเวน อีดอกทองปิง กู ปวดหัวเลยนะ โอ๊ยมาอีพี่กินพี่ อีพี่กินหนู พี่กินหนูเหรอมึง เจอเจอจุดเจอแน่เจอแน่ Was Oh my god Oh my god ปิงมาก คอยปิงโอ้ โอ้ย ปิงขนาดนี้ยังเล่นได้นะคะถือว่าเป็นคนเก่ง ชมตัวเองละหนึ่งอ่ะตีไม่ทัน เออ นี่ นี่ขอนฟาด ขอนฟาด ของดีๆไม่ชอบชอบ อ๊ะ อิลูเมีย แกจะทำแบบนี้ทุกครั้งไม่ได้นะ ถึงแม้ก็จะเป็นแค่บอทก็ตาม เออ ตุย ตุยสักที ตุยสักที ตุย ลดคูลดาวน์ แล้วก็เพิ่มเลือด อ่ะแล้วก็เพิ่มเลือดอีกทีแล้วก็ โอ้โอ้ยตีไม่ได้ โอ้ยเน็ตเป็นเหี้ย เน็ตกูก็ สี่จี สัญญาณไม่ โอ้ย หาเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องด้านเออด้านการล้อมอาวุธ เออ อ่ะแล้ว passive ของทาร่าคืออะไรรู้ไหม เวลาเลือดนางน้อยนางจะตีแรงขึ้นถึงประมาณ สิบยี่สิบเปอร์เซ็นต์ป่ะ ประมาณสิบยี่สิบเปอร์เซ็นต์ถ้านางเลือดน้อยนางจะตีแรงขึ้น ประมาณสิบยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณนั้น แบบ อารมณ์แบบว่าโอ้โอ้ โอ้กูเจ็บ อารมณ์แบบว่า โอ๊ยมินขึ้น เลือดเลือด กลายเป็นโอ๊ะอิลูเมียค่ะ มาค่ะ ทุกคนมีความหวังนะคะความหวังก็คือดิฉันนั่นเอง ตีบ้านอย่างเดียว มาค่ะจบละ แค่นี้เลยค่ะ ตุชีตุชี
โอ้ฮ้อน
Oh my god Hello universe ซีนาใจ นาใจนาจี แกเวลสิบแปดแล้วแก โอ้ย ต้องมาปั้นไอดีให้พี่ตัวเอง คิดได้ไงเนี่ย อืม ขอบคุณนะคะ รับความเสียหาย ให้โอยูนิเวิร์สทุกคนเลยนะคะ อ๋อ ซาต้า ใครขอ อ่ะเป็นเพื่อนหนูละค่ะ ทำจะแบบ รายละเอียด สร้าง damage ไปทั้งหมด สี่หมื่นสามพันห้าร้อยแปด เออ damage เวทเหรอ ไอ้หนึ่ง ไอ้อันนี้คืออะไร รับการป้องกันเหรอ รับความเสียหาย สองพัน สองร้อยสี่สิบแปด อ่ะ สองพันสอง สองหมื่นสองพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด หรือ ยี่สิบเอ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ และ teamfight กับเพื่อน ยี่สิบเก้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ ซึ่งฉันก็เป็นสมกับเป็น support จริงๆ ก็อย่างที่ทุกคนเห็นไปเมื่อกี้นะคะ เป็นยังไงบ้างสนุกไหมเอ่ยกับการเล่นกับการเล่นทาร่าครั้งนี้ของเรา Oh my gosh ถือว่าเป็นการ เล่นที่สนุกมากๆมากๆ เจ๊ทาร่าบอกหน่อย ก็เป็นการเล่นที่สนุกอยู่นะ อ่า นะคะ ไม่ชอบชอบที่แบบว่าเท้าของเจ๊อะเท้าเจ๊ใหญ่มาก แล้วคือตัวเจ๊เหมือนชีฮักอะ ใครไม่เคยดูไปดูด้วยนะ ที่แบบเขา spoil หนังเรื่องชีฮัก เออ แล้วก็ชอบแบบรองเท้าความเป็นรองเท้าตรงรองเท้าแตะ อ๋อ แล้วคือชอบเท้านางมาก เท้านางเหมือนตุ๊กตาบาร์บี้เลย ดูนิ้วนางสิเหมือนแบบตุ๊กตาบาร์บี้ แต่เป็นโมเดลเนาะ อ่ะ การเล่นเจทาร่า ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ เพิ่งเล่น อันเนี้ยเล่นเจคาร่าเป็นครั้งที่สองนะคะ เพราะเพิ่งซื้อมาเองนะ ส่วนแท้งฝึกหัดอยู่เลยนะ เป็นแท้งฝึกหัดอยู่เลย อ่ะ เรื่องเอาตัวรอดในเก่งที่สุดพลังโจมตีก็ไม่น้อย แล้วก็ไม่แย่ ความยาก ความยาก อะไรอะ เราขอยอมรับนะคะว่าเธอเล่นเป็นแทงที่เล่นสนุกมาก และถ้าใครที่จะเริ่มเล่นแทงใหม่ๆเนี่ย แนะนำนะคะให้เล่นเจทาร่า เพราะว่าเจทาร่ามันจะลดราคาก็เป็นแทงที่ถูกที่สุดในเกม ก็เป็นแทงที่แทบจะถูกที่สุดเลยนะคะ เพราะว่าราคาเพียง สองพัน เท่านั้น เออ ใช่ไหม ใช่ไหมทุกคน เจทาร่าราคาเพียง สองพัน เท่านั้น ก็สามารถซื้อได้ในราคาจากมือใหม่ ไหนไปดูเจอิลูเมียสิ จำได้ว่า ประมาณ สามพัน ไม่ใช่ ตอนนี้ ใครมาใครได้ เจ้ไม่ลดให้แล้ว เจ้บอก งั้น อุ๊ย อุ๊ย ดูดิ อืม งั้นก็ขอตัวลาไปก่อนกับเจ๊ทาร่านะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมีคลิป คิว แอนด์ เอ ในเกม Sakura Simulator มาด้วยนะ เดี๋ยวขอช่วงเวลาไปตัดต่อก่อนนะคะ ถ้าว่างๆก็จะไปหาแอปไลฟ์มาไลฟ์ด้วยนะ บ๊ายบาย